ก็ขอให้กำลังใจที่เธอ ได้บำเพ็ญบารมีกันมายาวนาน หลาย ชาติมานี่ ทุกคนก็มีความ ตั้งใจที่ไม่ได้คิดจะเบียดเบียนหรือว่าต้องการทำลายความสุขของคนอื่นเขา ก็มีแต่อยากจะได้ช่วยให้คนอื่นเขาได้มีความสุขบ้างตามอัตภาพที่เราพอทำได้ พอมาในอัตภาพนี้เราก็ได้มีโอกาสมา ช่วยเหลือกันอีก ได้มาแบ่งปันในสิ่งที่เป็นกำลังใจ และก็ร่วมแรงร่วมใจสร้างสิ่งใดอันใดที่เกิดขึ้นในพระศาสนาก็นับว่าเราก็ทำกันมาไม่น้อย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่กี่ปีมานี่ เราก็มีงานที่ได้ทำกันเป็นชิ้นเป็นอันก็เยอะอยู่ ก็น่าภาคภูมิใจว่าพวกเธอ ได้ตั้งใจกันทำมัน มีสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่า เราไม่ได้อะไรอาวรณ์ เราไม่ได้มีความวิตกกังวลกับการได้ได้กระทำอะไรลงไปในพระศาสนา มีแต่ความยินดีแล้วก็เต็มที่ในทุกครั้งที่เราได้ทำมันลงไป มากน้อยเราก็ไม่ได้มานั่งคิดว่ามันมากหรือว่ามันน้อยแต่ขอให้เราได้มีโอกาสทำมันเถอะ นั้นโอกาสมาถึงเธอเธอก็ใช้โอกาสอย่างเต็มที่กำลังใจของเธอก็พยายามทำเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็ขอให้กำลังใจของเธอจงเต็มเร็ววันเร็วคืน นะขอให้บารมีทั้งสามสิบทัศที่เธอสร้างมาจนถึงขั้นปรมัตถบารมีมีจิตใจที่หนักแน่น เข้มแข็งในการประกอบคุณงามความดีจนไม่สามารถที่ให้โลกธรรมเหล่านี้จะมาเกาะกินใจของเธอให้รู้สึกทุกข์ใจหรือไม่สบายใจได้เลย ขอให้เป็นความมั่นคงในสิ่งที่เธอมีจนเป็นแรงผลักดันให้เธอยืนอยู่ณที่ใด กระทำกิจอะไรก็มีแต่คนเมตตาสงเคราะห์ปราณีช่วยเหลือ ให้ความคุ้มครองดูแลแล้วก็รักษาขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นโทษภัยและอันตรายที่จะพึงบังเกิดต่อเธอไม่ว่ามาจาก สิ่งอันใดก็ตามทีขอให้ทั้งมนุษย์และก็อมนุษย์และพรหมและเทวดาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยคุ้มครองดูแลความต้องการของเธอให้เป็นดังความปรารถนาง่ายๆทุกเมื่อนับแต่นี้ ตราบเท่า ที่เธอจะได้ถึงซึ่งนิพพานด้วยกันในชาตินี้ทุกคนเทอญ
กราบพระพร้อมๆกัน